ไหมคะภูแลตัดเลี่ยนบ้าง อันนี้สับปะรดภูแลจากร้าน
อร่อยมาก
เออเรามีผลไม้ด้วย
ปาลิกา สับปะรดภูแลด้านหน้านี้เลยค่ะ เป็นสับปะรดภูแลแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ จากเชียงราย อร่อยมาก
นี่
จะหมดยังอะขอ
หวานกรอบไม่ไม่กัดลิ้น
สุดท้ายที่ขอหมดไอ้นี้ได้ไหม
มีอันนี้ด้วยนะ สับปะรด สับปะรดภูแลตูมบอกเลยนะว่าไม่ใช่ขายแค่สับปะรดนะเขาขายหลายอย่างมาก เธอดูดิ
มีอะไรบ้าง
เธอดูสิ ฉันเป็นเจ้าของตลาดตัวจริงหรือเปล่าเธอดูด้วย
โอ้โห
โอ้โห
ว่าว่าคุณอ้ำอ่ะ มีคนถือพัดลมกับมีคนซับหน้าส่วนตัวหรือเปล่าให้ดูด้วย
นั่นน่ะสิ
ก็หล่อนเหมือนธาตุไฟแตกเลยบนเวที
ให้ดูด้วยว่าฉันมีทีมงานส่วนตัวดูแลนะจ๊ะ
อือหือ
เป็นยังไงบ้างพี่เมย์พี่อ้ำสับปะรด
เป็นไงพี่เมย์หวานอร่อยฉ่ำมาก
เออ นี่ทุกคนพูดตามสคริปต์นะฮะ หวานอร่อยฉ่ำมาก
ไม่มีสคริปต์
อ๋อไม่มีสคริปต์
มาแบบไม่รู้ต้องขึ้นเวทีด้วยนะเนี่ยคิดว่าจริง
จริงเหรอฮะ
ๆ คิดว่ามาหาเพื่อนมาเดินเล่นซื้อกับข้าวกลับบ้านเฉย
หออาจจะเป็นเวรกรรมหรือเปล่า เพราะว่าอ่าสามีคุณก็เวลาชวนใครไปรายการก็ไม่ค่อยบอกสคริปต์เหมือนกันฮะ
ๆเออเนี่ย เพื่อนเนี่ย
มันทับแค้นใจนะ
มันก็เป็นใจอ่ะก็ไปฝากไว้ด้วยสำหรับผู้แลอีกหนึ่งร้านนะครับ นี่ฮะจิโกยากิครับผมเป็นอ่าขนมริบอ่าขนมปังญี่ปุ่นรูปตัวปลา
ขนมปลา ใช่ค่ะ
มีหลายรสด้วยกันมีผักขมอดชีสมีคัสตาร์ดครีมถั่วแดงมันม่วง ไม่อยากบอกว่าอร่อยแค่ไหนไปพิสูจน์ด้วยตัวเองได้เลยฮะแจกเลยครับ
อ่า
ซึ่งตัวแป้งเป็นแป้งครัวซองด้วยนะคะ งั้นถัดมาขออนุญาตด้านนี้กับหมึกบดกับร้านแปดแดดเดียวค่ะร้านแปดแดดเดียว
ใช่ โอ้ อันเนี้ยพี่แหวนพี่เมย์ขายดีมากใน
อ่าอยู่ด้านล่าง
TikTok
จัดมา
ดังมากใน TikTok ขายวันหนึ่งอ่ะ
บ้าง
เป็นพันบ้านนะ
ว้าว
กล่องเนี้ยเป็นหนึ่ง
ปลาหมึกบดนี่
พันกว่าบ้าน
สุดยอด
นี่
ปกติเนี่ยไหนลองชิมสิเอยแหวนแหวนชิมสิคะ เป็นไง อร่อยไหม
อืมอร่อยมากแซ่บ
โอ้โห
อืมแล้วปลาหมึกไม่เหนียวด้วยเคี้ยวง่ายอืมรสชาติดีกลมกล่อมเลย
ไม่เหนียวด้วย ว้าว
ใช่ค่ะถ้าเกิด
ชื่ออะไรนะคะ
อันนี้จากร้านหมึกปลาเออร้านแปดแดดเดียวเขามีปลาหมึกบดมีปลาอินทรีแดดเดียวปลาหมึกแดดเดียวของดีจากปราณบุรีประจวบ
อื ม
ถ้าเกิดใครชอบก็แวะไปได้กับร้านแปดแดดเดียวค่ะอยู่โซนตรงกลางด้านันี
ว้าว ด้านนู้นนะคร บ อ
้
ได้
ร่อยไม่คาวด้วยเคี้ยวง่ายแล้วก็เข้มข้น
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวก็มีของหวานนะฮะ มีชิฟฟ่อน มีชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนชิฟฟ่อนไส้แตก
นี่มีบ้านอะไรเนี่ยบ้าน
จากบ้านฝอยทอง
อ่ามีบ้านฝอยทอง
ฝอยทอง
มีอ่ามะอ่าทุเรียนจากไหนนะฮะเมื่อสักครู่
ทุเรียนจากร้านนี้เลยค่ะ ทุเรียนพรีเมียมเจยุ้ย 101
อ่า ใช่แล้วก็มีขนมเปี๊ยะ ฟินขนม ฟินฟิน
ขนมเปี๊ยะฟินฟินๆแล้วก็ขนมหวานจากควรเอ่อขนมหวานคุณนฤมลนะคะ
ขนมฟินฟิน ใช่ แล้วก็ molten chocolate cake จาก Royal Crown Bakery นี่คือเมนูทั้งหมดที่ส่งมาให้เราในงานตลาด AumAum นะครับ จริง ๆ เนี่ยมีอีกหลากหลายเมนูมากๆมีอีกหลากหลายเมนูมากๆ
โอ้โหกลิ่นโชย เปิดแล้วกลิ่นทุเรียนโชยแบบว่า
อีกหนึ่งร้านแสนจินดาและแสนจินดาหมูทอดแผ่นด้านนี้ค่ะ
แต่ว่า
อีกหนึ่งร้าน
อันนี้ร้านทุเรียนร้านไหนคะ
ทุเรียนร้านไหนคะ
ทุเรียนร้านนี้เลยค่ะกับร้านเจยุ้ยพีทุเรียนพรีเมียม 101 นะคะ
ถูกต้องพี่เมย์อันนี้ตู
อันนี้ด้วยไหมอันนี้ด้วยหรือเปล่า
อัน อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
เจยุขอประทานโทษค่ะเจยุ
อันเดียวกันป่ะจะ เจยุ อันนี้ทุเรียนเหมือนกัน
เจยูหนอเจยู
ข้าวเหนียวทุเรียน
อันนี้ทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนอ่ะ
ข้าวเหนียวทุเรียนจากร้านนี้ไหมคะคุณอนุมน
อ๋อครัวนฤมล
จากร้านขนมหวานคุณนฤมล
คนละอันกัน
ไม่ให้
ค่ะ
นะอ่ะครัวนฤมลอันนี้
อันนี้ไม่ให้หรอก ใครจะให้ล่ะบ้าหรือเปล่า เก็บไว้ให้คุณมาตูมเอาไปให้ที่บูธตุ้มสนิทด้วย
รวมถึงทุเรียน <laughs> ทุเรียนพรีเมียมจากร้านเจยุนี้นะคะ เขาจะให้คุณชิมเนื้อก่อนเราค่อยเลือกเราค่อยแบบว่าสั่งกับทางร้านเขาจะได้รู้ว่าเราชอบเนื้อแบบไหน ร้านทุเรียนเจยุอยู่ด้านนี้นะคะแวะมาลองชิมกันได้เป็นทุเรียนพรีเมียม
นี่เราชิมหมดทั้งตลาดยังคะเนี่ย
ยังไม่หมดเลยค่ะคุณเมย์
เออ ยังไม่หมดใช่ไหม
ยังไม่หมด
เยอะจริง ๆ แต่อร่อยทุกร้านเลยเนาะพี่เมย์
เนี่ยนะคะเหลือไม่กี่ร้านนะคะบ้านฝอยทอง
สองท่านเคยทานขนมไทยที่ชื่อเป็นขนมไข่ปลาหรือยังคะถ้าเกิดยังด้านนี้ขนมไข่ปลา
ยังค่ะ ไหน
นี่เลยค่ะ เอ่อเดี๋ยวด้านนั้นใช่ค่ะคุณปุ๊กลุกเป็นขนมไข่ปลาที่มีแค่เจ้าเดียวในประเทศไทย ซึ่งตัวเนื้อเขาทำจากเนื้อขนมลูกตาล และก็เนื้อเผือก
โอ้อาย
สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้พี่อ้ำด้วยนะคะ พี่อ้ำบอกว่าอิ่มมากเลยไม่เคยอิ่มเท่านี้มา
อิ่ม
อิ่มตอน
ก่อน
มากอิ่มจนหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วตอนนี้
นี้อิ่มมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องกินให้เองค่ะ เรื่องกินจะไม่ทำให้พี่อ้ำผิดหวัง
โอเค ตอนนี้ร้านก็ครบแล้วเนาะ
อร่อย
ใช่แล้วค่ะ
ยังครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
ตอนนี้สมาธิให้เรารีวิวครบแล้วแต่ว่า
ยังกินต่อได้อีกนะ
ได้ค่ะคุณไม่เป็นไร
ตอนเนี้ยเดี๋ยวตูมอ่ะจะปล่อยเพื่อนๆทุกคนแล้วก็เพื่อนอ้ำนะครับ ลงไปเดินเล่นแล้วก็ช้อปปิ้งในตลาดกันเลยเต็มที่
อ่า ได้เลย
ย้ำอีกครั้งนะครับเจ้าของตลาด วันนี้ 6 โมงตรงเรามี Happy Hour นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือช่วงลดราคาโปรโมชั่นทุกร้านที่ติดป้ายนะครับ 30 นาทีนาทีทอง
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยู่งานกับเราวันนี้อยู่ได้ยาวๆทั้งวันเลย
ถูกต้องเลย
นะฮะ